ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่อง ป้าวันก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะฮานอย ฮานอยบวกลาวค่ะ ก็ถ้าวันปกติอย่างนี้ไม่มีลาวพัฒนาป้าวันก็จะมาลง ลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์ให้นะคะ ซึ่งป้าวันก็ได้ทำการลงคลิปไปให้แล้วเนาะก็อันนี้ป้าวันก็จะมาลงนอยค่ะ จะมาลงนอยนอยก็เช่นกันป้าวันมัดรวม3นอยคือนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะคะนอยป้าวันเนี่ยน้องๆสามารถเอาไปได้ทุกนอยนะคะ แต่นอยที่ป้าเน้นคือ3นอยเย็นนะคะ ก็ยังไงเราก็หาเงินค่ากับข้าวกันเนาะก็ตั้งเป้าไว้ค่ะ พอเราได้ไม่ว่าจะไปนอยเช้าหรือนอยอะไร ถ้าเราพอแล้วเนี่ยเราก็หยุดไม่ต้องไปต่อแล้ว ถ้าไปต่อเกิด เลขมันไม่ไหลหรือว่าเลขมันไม่เดินเนี่ยเราก็มันก็ดูดกลับไปหมดนะคะ ให้ตั้งเป้านะคะ ทุกการลงทุนเนี่ยคือน้องๆต้องตั้งเป้า ถ้าเราจะหาเงินค่ากับข้าวหรือหาเงินไว้ใช้เนาะ ก็อย่างเช่นป้าวันก็ตั้งเป้าไว้ทุกวัน ถ้าวันนี้ป้าวันจะเอา500อย่างเงี้ยป้าวันก็จะไป คือนอยเว้นนอยอ่ะคือนอยเว้นนอยลาวเว้นลาวอะไรประมาณนี้เนาะก็ครบ500ป้าวันก็จะหยุดค่ะนะคะ ก็คือเราได้ค่ากับข้าวแล้วเนาะ ลงทุนกับตัวเลขเนี่ย เราไม่ต้องไปหวังหรอกว่ามันจะรวย เราหวังแค่ว่าวันนี้เราได้มีเงินไว้ซื้อกับข้าวตอนเย็น ก็พอละ อย่างน้องๆที่มีทุนน้อยไปทีละบาทอย่างเงี้ย ก็ได้สัก200ก็หยุดนะคะ200เราก็ได้แกง3ถุงได้ข้าว1กิโลละนะ เราก็อยู่ได้อะนะ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการที่ว่าเราลงทุนทางออนไลน์เนี่ย คือความเสี่ยงมันก็มีใช่ไหมคะ ก็ป้าวันก็แนะแนวทางให้แค่นี้นะ ก็น้องๆใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันว่าสมควรที่จะลงทุนแบบไหนอะไรแบบไหนเนาะเพราะว่าเงินน้องๆเอง ซึ่งป้าวันเองก็มาแบ่งปันให้นะคะ เพราะว่าสองช่องเนี่ยก็คือมันเป็นช่องบุญของป้าวันนั้น ป้าวันจะมาแบ่งปันให้ ซึ่งช่องเก่าของป้าวันเนี่ย โดนแฮ็กไปทั้งสองช่อง ทั้ง ช่องแนวทางรัฐบาล แล้วก็ช่องแนวทางต่างประเทศ มันเป็นช่องบุญของป้าวันเนาะ เพราะว่าป้าวันเนี่ย คือ ได้ให้สัจจะสัญญากับพี่ไข่ เพราะว่าป้าวันนี่นับถือพี่ไข่เนาะ พี่ไข่วัดเจดีย์วัดที่นครน่ะเนาะ ป้าวันเป็นคนบูชาพี่ไข่ ซึ่งก็ได้เคยได้บนบานศาลกล่าวไว้เนาะว่า ถ้าเราได้จุดตรงนี้แล้วเราสมหวังแล้วเนี่ย ป้าวันก็จะมาลงเลข มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางให้น้องๆ คนที่ว่า เขาไม่มีแนวทาง บางคนเนี่ยจะทำงานก็ไม่มีงานค่ะนะคะ ขนาดป้าวันอยู่หาดใหญ่เนี่ย เป็นเมืองที่ใหญ่นะ เป็นเมืองใหญ่มากนะ หาดใหญ่ คือไม่มีป้ายรับสมัครงานเลยค่ะนะคะ ก็งานหายาก ของก็ขายไม่ดี เงียบก็เงียบ คือไม่มี ทุนทรัพย์คนอ่ะ มันน้อย แต่ว่าคนขายมันเยอะนั่นนะ ก็ หางานยากนะคะ ก็อย่างน้องๆ ที่ว่าไม่มีงานทำ หรือว่าอายุมาก ไปทำงานข้างนอกก็ไม่ไหวก็นะ ก็หาเงินหาช่องทางทางออนไลน์ ได้วัน 200-300 ก็ค่ากับข้าวนะคะ ยังไงก็ตั้งเป้าไว้นะคะ ตั้งเป้าไว้วันละ 200-300 ก็ให้หยุดค่ะ เพราะว่าป้าวันจะมาแบ่งปันให้ทุกวันนะคะ แบ่งปันให้ทุกวันได้ค่ากับข้าวแล้วก็หยุด หยุดแล้วพรุ่งนี้เราเอาใหม่ หยุดแล้วไม่ต้องไปต่อตรงไหนอีกแล้วเนาะ ถ้าไปต่อเกิดตัวเลขมันไม่มา มันไม่ไหลเนี่ย ก็คือมันก็จะดูดกลับไปหมดนะคะ หาเงินทางออนไลน์เนาะ <coughs> ยังไงก็น้องๆ เข้ามาแล้วชื่นชอบผลงานป้าวันก็กดไลค์กดแชร์ กดเปิดการมองเห็นช่องให้ป้าวันด้วยเนาะ เผื่อยังไงเราก็ <coughs> น้องกดแชร์ไปคนอื่นเขาเห็นเนี่ย มันก็เป็นวิทยาทานบุญเนาะ เป็นวิทยาทานบุญเนาะ ซึ่งป้าวันเองก็มาแบ่งปันคือช่วยอ่ะ คือเราช่วยอย่างอื่นไม่ได้ ป้าวันก็มาแบ่งปันหาเงินกันทางออนไลน์นะคะ หาเงินค่ากับข้าวกันเนาะ เพราะว่าช่องเก่าป้าวันเนี่ยผู้ติดตาม ช่องแนวทางรัฐบาลเนี่ยผู้ติดตามอยู่ 3-4 แสนค่ะ แล้วก็ ช่องแนวทางต่างประเทศเนี่ยผู้ติดตาม 200,000 กว่า ก็คือช่องโดนแฮ็กไปแล้ว นะคะ ตอนแรกป้าวันน่าจะหยุดละ อันนี้ป้าวันนี่สงสารลาว ก็เหมือนอย่างกับ FC เก่าป้าวันเนาะ ถ้าน้องๆ ได้เห็นคลิปป้าวันหรือว่าอะไรเนี่ย ก็กดเข้ามาติดตามแล้วก็เซฮัลโหลป้าวันหน่อยเนาะ ป้าวันก็จะได้รู้ว่า เออ ยังไงน้องๆ FC เก่าๆ ป้าวันเนี่ย ก็คือตามหาป้าวันเจอแล้วอะเนาะ ก็น้องๆ ที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนที่ว่า ชอบแนวทางรัฐบาลก็ไปช่อง5เซียนอีสานนะคะ ไปช่อง5เซียนอีสานซึ่งก็เป็นช่องใหม่เช่นกันนะคะ ยังไงเข้าไปแล้วชื่นชอบผลงานป้าวันก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าไม่กดติดตามเนี่ย แต่เดี๋ยวถ้าป้าวันลงคลิปไปเนี่ยน้องๆก็จะมองไม่เห็นนะคะ จะเห็นก็หนวเลขออกแล้วเนาะ น้องๆคนไหนชอบ รัฐบาลก็ไปช่อง5เซียน นะคะ5เซียนอีสานพารวยนะคะ ไปช่องนู้นนะคะ ช่องนี้จะลงแต่แนวทางต่างประเทศให้เท่านั้นนะคะ ช่องนี้คือเป็นช่องที่ว่าเราหาเงินรายวันค่ะนะคะ หาเงินค่ากับข้าวนะคะ ช่องหาเงินค่ากับข้าว ช่องรายวัน เพราะว่าต่างประเทศมันมีทุกวันเนาะ อย่างไทยเนี่ย 16 วัน มีครั้ง 16 วันมีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าคนติดตามน้อย และอีกอย่างนึงคลิปป้าวันก็น้อยด้วยเนาะ การเปิดมองเห็นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเห็นอ่ะ คลิปป้าวันส่วนมากก็ยังไปซ้อนคลิปคนอื่นเขาอยู่ อย่างน้อยๆป้าวันต้องลงถึง 30-40 คลิป คลิปมันถึงทาง YouTube เขาถึงจะดันอ่ะ เขาจะดันคลิปขึ้นมาเนาะ ก็จะเปิดการมองเห็นเยอะขึ้น นี่เราป้าวันก็จะพาน้องๆไปหาค่ากับข้าวตอนเย็นกันนะคะ น้องๆชอบก็ตามมาค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าวันด้วยเนาะ กดแชร์ไปลง TikTok มั่ง กดไปลงFacebook มั่ง แล้วก็บอกเขาด้วยว่าช่องไหน เพราะว่าป้าวันเนี่ย มาแบ่งปันตัวเลขให้เพื่อ เขาเรียกว่า แบ่ง เป็นช่องบุญของป้าวันนะเนาะ 2ช่องเนี่ย คือป้าวันเนี่ยจะมีช่องบุญของป้าวันนะ 2ช่องนะ ซึ่งเปิดใหม่เนาะ ก็ช่องเก่านี่ก็โดนแฮ็กไป ก็จะมีช่องรัฐบาลกับช่องแนวทาง ต่างประเทศนะ 2ช่องอ่ะ ป้าวันโดนแฮ็กช่องไปค่ะ อันนี้ก็มาเปิดใหม่ผู้ติดตามก็ยังน้อยเนาะ และอีกอย่างคลิปน้อยมันก็ไม่ค่อยเด้งอ่ะ คลิปยังไม่ค่อยเด้ง อย่างน้อยๆต้องมีสัก 30 คลิปถึง 40 คลิปอ่ะ คลิปเขาถึงจะเด้งขึ้นมาเองนะเนาะ ยังไงก็ขอน้องๆช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ป้าวันด้วยเนาะ ช่วยเปิดการมองเห็น ช่องใหม่ให้ป้าวันด้วย เพราะว่าน้องๆกดไลค์กดแชร์ไอ้นี้ไปเนี่ย คนอื่นที่ว่าเขาไม่เห็นเขาไม่เคยเห็นเขาก็จะได้เห็นนะ น้องๆก็ได้บุญเนาะ เพราะว่าป้าวันก็มาแบ่งปันให้ ป้าวันก็จะมาแบ่งปันให้ทุกวันค่ะป้าวันก็ขอแจ้งก่อนเนาะ ถ้าวันไหนเนี่ยถ้าวันธรรมดาน่ะนะคะไม่มีลาวพัฒนาป้าวันก็จะมาลงลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์ให้ค่ะนะคะก็น้องๆก็สามารถ ถ้าเห็นแต่คลิปฮานอยก็ลองกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ป้าวันนะคะ ก็ถ้ายังไม่เห็นคลิปก็ให้กดคำที่ว่าอัปโหลดวิดีโอหรือว่าจัดการวิดีโอก็ได้คลิปมันก็จะเด้งขึ้นมาพรึบเลยนะ ถ้าน้องๆชอบเบิ้ลก็จัดไปที่33เลยนะป้าวันจะไม่เขียนให้ค่ะนะคะ FC ป้าวันอ่ะถ้าเจอป้าวันแล้วอ่ะเนาะก็ให้คอมเมนต์ มาทักทายป้าวันหน่อยเนาะ ป้าวันจะได้รู้ว่าน้องๆเนี่ยเจอละเจอช่องใหม่ของป้าวันละนะ พี่เยจะกินอะไรอะลูก
อะไรก็ได้ครับ
อ้าวยุ่งเลยแม่เฒ่าทีนี้ กินไอ้นั้นไหมไอ้ ขาหมูเนาะ
ไม่เอา
แม่เฒ่าซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้อะเดี๋ยวเราอุ่น อร่อยนะลูกขาหมูอ่ะ ข้าวก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวแม่เฒ่าไปอุ่นแป๊บเดียว โอเคไหม
ไม่
เอาแล้วน้องจะกินอะไรอะทีนี้ มาเฒ่าขี้เกียจออกไปนะลูกกลางวันมันร้อนพอตอนเย็นก็ฝนตกลาว ข้าวผัดก็เบื่อแล้วอ่ะหน้าเป็นข้าวผัดละ กินข้าวหมูตุ๋นดีกว่าเนาะ หมูตุ๋นอร่อยมาก อันนี้ป้าวันเน้นเนาะ นอยเย็นเนาะ พิเศษ นะ ปกติ V V เอ้ย ตัว I เลยเนาะ IP ตัว P นี่นะ VIP เนี่ย พิเศษปกติ VIP นะ อันนี้นอยเย็นนะ ที่ป้าวันเน้นนะ แต่น้องๆสามารถเอาไปได้ทุกนอยนะคะ สามารถเอาไปได้ทุกนอยค่ะ แต่นอยที่ป้าวันเน้นเนี่ยคือ นอยตอนเย็นนะคะ เอาค่ะ น้องๆค่ะ ก็ถ้าน้องๆชอบเลขเบิ้ลน้องๆก็ใส่จัดไปนะคะ 33 ค่ะ อย่างไอ้นอยทีวี นอย SD นอยสตาร์ก็เช่นกัน ถ้าน้องๆชอบเลขเบิ้ลก็ใส่ไปที่ 77 นะคะ เพราะว่าป้าวันลงให้แล้วเนาะ แนวทางลาว มัดรวมลาวอ่ะ ก็ป้าวันลงให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยเนาะ แนวทางฮานอยค่ะ เอาค่ะ 12 66 พฤหัส สวัสดี เอาค่ะ แคปค่ะน้องๆค่ะ ป้าวันจะไปละ ยังไงก็ให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ตั้งเป้าไว้นะคะ ตั้งเป้าไว้ ถ้าเราจะหาเงินค่ากับข้าว ตั้งเป้าไว้ค่ะ คือได้เท่า ถ้าวันนี้เราจะเอาเนี่ย เหมือนอย่างกับน้องๆลงทุนไป 300 500 อย่างเงี้ย เหมือนลงทุนไป 300 เนี่ย ประมาณสัก 150 บาท น้องๆได้กำไร 150 บาท หรือว่า 100 หรือ 120 ก็ให้หยุดนะคะ เพราะว่ามันไม่บาลานซ์กับเงินเนาะ เหมือนอย่างกับน้องๆลงทุนไป 500 อย่างเงี้ย น้องๆให้ได้สัก 200 อย่างเงี้ย น้องๆก็คือหยุดค่ะ ถ้าลงทุนไป 1,000 เนี่ย ก็ให้ได้สัก 300-400 ก็ให้หยุดเลยนะคะ ให้ตั้งเป้านะคะ อย่าเล่นยาวๆ อย่าเล่นทุกนอย อย่าเล่นไปทุกแนวทางไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะดูดไปหมดเลยนะคะ คือได้แล้ว เราก็หยุดก่อน ให้เว้นค่ะ ให้เว้นนะคะ อย่าไปทุกแนวทาง ให้เว้น ให้สลับกันค่ะนะคะ ให้เว้นให้สลับกันนะคะ ได้ตามเป้าแล้วก็ให้หยุดนะคะ การลงทุนเนี่ยเราต้องดูทุนเราด้วยว่าเราลงไป300เนี่ย คือเราได้150หรือว่า120 100เนี่ยให้เราหยุดค่ะ เพราะว่าระหว่างกำไรกับทุนเนี่ยต้องให้มัน balance กันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้เนาะยังไงก็ให้น้องๆใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ถ้าน้องๆไม่ชอบสองตัวก็กระทืบอย่างเดียวเลยนะคะ มันก็ง่ายต่อการที่ว่าเรานะ เราได้อะนะ ก็ยังไงก็ให้โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ